สวัสดีครับ เจอกันหนุ่มสุรินทร์อีกแล้วครับผม วันนี้อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับ ช่วงเย็นๆครับ จะมาปลูกต้นขมิ้นครับผม ที่เคยเพาะชำไว้ ก็จะปลูกลงดินลงตรงนี้เลยครับผม เตรียมหลุมเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จะลงหลุมเลยครับผม เพื่อเขาจะแตกกอใหญ่ขึ้นครับ นี่เริ่มแตกใบแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอาออกจาก ถังก่อนครับผม ถ่ายมือหนึ่งเอาออกมือหนึ่งลำบากมาก เดี๋ยวเรา นี่เอาออกมาแล้วครับผม ก็เริ่มมีรากออกแล้วครับ น่าจะลงหลุมได้แล้วครับผม เผื่อเขาจะแตกกอใหญ่ขึ้น ต้นขมิ้นก็น่าปลูกครับผม เป็นทั้งสมุนไพร เป็น ใส่กับข้าวก็ได้ครับผม ทำกับข้าวก็ได้ เป็นสมุนไพรก็ได้ เป็นพืชที่น่าปลูกครับ มีขึ้นอยู่หัวเดียวครับผม ตอนนั้นชำไว้2หัว น่าจะเน่าหัวหนึ่งครับผม นี่ ก็ประมาณนี้ครับผม ลงหลุมแล้วก็เอาดินกบกบ คิดว่าน่าจะรอดนะครับ <laughs> เพื่อนๆเอาใจช่วยด้วยนะครับผม แต่ดูแล้วน่าจะรอดครับผม ก็มีปุ๋ยคอกผสมนิดหน่อยครับ ก้นหลุม ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีครับ ปลูกแบบธรรมชาติ ดูสิครับสวยงามมาก ก็ไอ้ ถังที่นี่ก็เดี๋ยวก็ เก็บไว้ปลูกอย่างอื่น รดน้ำก่อนนะครับ รดน้ำแค่พอชุ่มพอครับผม เพราะกลัวเขาเน่า พอประมาณครับ เพราะดินที่นี่แข็งมากเลยครับ เป็นดินเหนียว แต่ก็ พยายามพรวนดินบ่อยๆ แล้วก็ใส่พวกปุ๋ยคอก แล้วก็ใบไม้ใบหญ้า ผสม เพื่อที่จะให้ดินเขาร่วนขึ้นครับ สวยงามครับ ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นี่ก็ที่เหลือก็เดี๋ยวจะเอาต้นอื่นมาปลูก ไปเรื่อยๆครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาหญ้าคุมหน่อยครับผม กันแดดนิดนึง ช่วงปลูกใหม่ๆ คลุมหญ้าเรียบร้อยแล้วครับผม ช่วงนี้อากาศ ร้อนบ้าง เย็นบ้าง บางวันก็มีน้ำค้างตกเยอะครับ อากาศแปรปรวนมากครับผม ช่วงนี้ ก็นี่ก็ประมาณนี้ครับผมหญ้าคลุมนิดหน่อย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ